มาเปิดประเด็นค่ะ เผยจุดจบของแกนนำ3กีบค่ะ อ้างอดอาหารประท้วง แต่แท้จริงค่ะ เป็นยุทธวิธีปลุกความรุนแรงเตือนรัฐอย่าประมาทค่ะ ต้องฝากเตือนไปถึงรัฐบาลและก็หน่วยงานความมั่นคงว่าแม้สถานการณ์ของม็อบ3กีบในวันนี้ จะระดมคนมาชุมนุมใหญ่ไม่ได้ แต่ละครั้งแต่ละคราวก็มีตั้งแต่ 3 คนถึง 200 คนค่ะ แต่รัฐบาลประมาทไม่ได้ และจะต้องดำเนินการอย่างจริงจังในการที่จะตั้งรับกับสถานการณ์การเมืองในเรื่องนี้ เพราะข้อเท็จจริงแล้วค่ะ การเคลื่อนไหวของม็อบ3กีบไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ได้เป็นการเคลื่อนไหวที่มีความทุกข์ยากหรือความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้ง ไม่ได้เคลื่อนไหวเพื่อต้องการปลดแอกประเทศไทยออกจากการกดขี่ของต่างชาติ ไม่ได้ต้องการเคลื่อนไหวเพื่อต่อสู้ให้ประชาชนได้รับความเป็นธรรมจากการถูกเอารัดเอาเปรียบของทุนใหญ่ ม็อบ3กีบค่ะ ต่อสู้ในประเด็นเดียว คือประเด็นที่ต้องการจะโจมตีพระมหากษัตริย์ ภายใต้ข้ออ้างที่เรียกว่าการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ซึ่งพิจารณาก็จะเห็นว่าในยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของการเคลื่อนไหวของม็อบ3กีบที่ผ่านมานั้น ไม่ได้เดินไปในเส้นทางของการปฏิรูป เพียงแต่เอาข้อมูลที่ถูกบิดเบือนมาขยายใส่ไข่ตีความค่ะ แล้วก็กระจายไปยังเยาวชน แต่แล้วเมื่อความจริงปรากฏขึ้นเรื่อยๆค่ะ จึงทำให้ทางด้านของม็อบ3กีบนั้นไม่สามารถที่จะระดมคนได้ แต่ที่ยังน่ากลัวค่ะ เพราะการทำงานในเชิงลึกเชิงรับ การขยายข้อมูล การจัดตั้งผ่านเครือข่ายเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็ยังทำกันอย่างเต็มที่ และก็ยังมีคนหลงเชื่ออยู่ค่ะ บวกกับสถานการณ์ล่าสุดค่ะ ซึ่งศาลไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวแกนนำม็อบ3กีบ ก็จะถูกนำประเด็นนี้นะคะมาใช้ในการเคลื่อนไหวสำหรับการอดอาหารของเพนกวินและก็รุ้งนะคะ ที่ได้เริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมจนถึงวันนี้เดือนนิดๆ มันไม่ได้เป็นการอดอาหารเพื่อที่จะต่อสู้กับความอยุติธรรมค่ะ แต่มันเป็นเพียงยุทธวิธีการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะยกระดับการเคลื่อนไหวให้เกิดการเชื่อมโยงขึ้น มันเหมือนกับม็อบที่เวลามีความพยายามจะให้คนตายเพื่อหวังจะให้เกิดการลุกฮือค่ะ และการกระทำของแกนนำม็อบ3กีบที่อดอาหาร ไม่ว่าจะเป็นเพนกวินหรือว่ารุ้งนะคะ ถ้าประสบความสำเร็จก็จะมีคนจำนวนหนึ่งค่ะ ที่ไม่ได้ศึกษาเข้าใจสถานการณ์ มีความจิตใจดีก็จะรู้สึกว่าเด็กต่อสู้ถูกกระทำย่ำยี ทั้งที่ข้อเท็จจริงมันเป็นไปในอีกทางหนึ่งค่ะ แต่การเคลื่อนไหวในประเด็นเหล่านี้นะคะค่อนข้างที่จะล่อแหลมค่ะทำให้เกิดอารมณ์และความรู้สึกขึ้นซึ่งในการต่อสู้ก็ต้องมีการจับตาดูกันว่าจะทำให้เกิดความสุกงอมของสถานการณ์ได้หรือไม่ย้ำว่าการอดอาหารเป็นเพียงยุทธวิธีและคนอดก็ต้องการจะซื้อเวลาไม่ได้จะต้องการเอาจริงเอาจังให้เป็นให้ตายเพราะไปดูรายการอาหารที่สั่งไม่ว่าจะเป็นนมน้ำเกลือหรืออะไรต่างๆจริงๆมันก็คืออาหารเพียงแต่มันไม่ได้เป็นข้าวปลาอาหารที่กินแล้วต้องไปย่อยได้มาเป็นธาตุอาหารเหมือนกับสิ่งที่ใส่เข้าไปตรงๆนี่เป็นยุทธวิธีในการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะค่อยๆบีบรัดสถานการณ์สิ่งที่ปรากฏชัดที่สิริการเจริญสิริทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนได้ไปเยี่ยมแล้วก็ออกมาโพสต์ข้อความดูบีบคั้นอารมณ์ทำให้เพนกวินไผ่ดาวดินกลายมาเป็นวีรบุรุษแน่นอนว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องเป็นวีรบุรุษสำหรับคนที่เชียร์อยู่แต่อีกด้านหนึ่งมันเป็นยุทธวิธีการเคลื่อนไหวการต่อสู้ในทางการเมืองที่ผ่านมามีคนตายมาเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น ในกรณีของเพนกวินรุ้งไม่มีใครอยากให้ตายหรอกแต่ความหมายของการที่จะมาพูดว่าสิ่งที่ตัวเองทำเพื่อต่อต้านความอยุติธรรมที่ไม่ได้รับการประกันมันน่าจะไม่ถูกต้อง สิริการทนายความของศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนหรือว่าทนายจูนได้โพสต์ข้อความนี้เรียกว่าพยายามที่จะสร้างความกินใจให้กับประชาชนให้กับผู้ที่สนับสนุนหรือผู้ที่เริ่มเห็นคล้อยตามบอกว่าเพนกวินบอกว่าฝากบอกทุกคนด้วยว่ายังไงกู๊ดสปิริตสุขภาพกายไม่ค่อยดีแต่สุขภาพใจเต็มที่ครับจูนก็บอกว่ารออ่านข้อความจากมิตรสหายข่าวและจดหมายอาจารย์ชาญวิทย์ ข่าวพระพยอมขอบิณฑบาตชีวิตรุ้งและเพนกวินซึ่งกวินรับทราบทุกข้อความด้วยความห่วงใยเพนกวินถามว่ามีนักวิชาการออกมาพูดเรื่องการอดอาหารประท้วงบ้างไหมเราบอกว่าเห็นมีบทสัมภาษณ์อาจารย์ชัยวัฒน์สถาอานันท์เพนกวินอยากให้มีเพิ่มอีก คือการกระตุ้นมโนสำนึกของสังคมต่อความอยุติธรรมเพนกวินบอกว่าขอให้ทุกคนทั่วโลกช่วยเป็นสักขีพยานของความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในไทยไม่ใช่แค่ที่เกิดกับผมแต่กับคนไทยทั้งประเทศแต่ที่น่าสนใจมากกว่านั้นมันมีความพูดที่ชัดเจนว่านี่คือการเคลื่อนไหวทางยุทธวิธีคำพูดที่ว่าคือมีใครคิดแคมเปญดันเรื่องเพนกวินรุ้งอดอาหารประท้วงให้ไปถึงเวทีโลกหรือยังนะนี่คือข้อความที่ทนายจูนทนายของนายเพนกวินและรุ้งเครือข่ายแกนนำม็อบสามกีบออกมานำเสนอ เนื้อหามันชัดเจนว่าการอดอาหารเป็นยุทธวิธีในการเคลื่อนไหวในการทำสงคราม กลุ่มคนเหล่านี้กำลังทำสงครามทางการเมืองกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ภายใต้การชี้นำของธนาธรและปิยบุตรนี่เป็นความจริง และความจริงนี้ฝ่ายที่ชื่นชมนายธนาธรปิยบุตรชื่นชมสามกีบก็มีสิทธิ์ที่จะชื่นชม แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เห็นว่าการกระทำเหล่านี้เป็นเรื่องไม่ถูกต้อง สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านก็อยู่ของท่าน ปัญหาของชาติมีเรื่องอื่นๆมากมาย สถาบันพระมหากษัตริย์มีแต่พระเมตตาที่จะช่วยเหลือคนไทย ดังนั้นกลุ่มคนอีกฝั่งที่ไม่เห็นด้วย ก็ต้องต่อต้านม็อบสามกีบและปิยบุตรธนาธร มาถึงวันนี้จุดจบของม็อบมีอยู่3ทางคือ เพนกวินต้องอดอาหารไปจนตาย รุ้งอดอาหารไปจนตาย ถ้าอดจริง ถ้าต้องการจะตายจริง แต่ถ้าทั้งสองคนนี้อดอาหาร โดยข้ออ้างที่ว่าสถาบันศาลยุติธรรมไม่ให้ประกัน ผู้ต้องหาคนอื่นที่ไม่ได้รับการประกันตัว ภายใต้เงื่อนไขที่กระทำความผิดซ้ำซาก เหมือนกับเพนกวินและรุ้งก็ต้องได้รับการประกันตัวด้วย แล้วกระบวนการยุติธรรมจะเป็นอย่างไร ซึ่งอยู่ในมุมมองนี้แล้วมันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ ทางเลือกที่2ไม่ตายแต่ต้องติดคุกหัวโต เพราะเพนกวินมีความผิดที่กระทำซ้ำโดยไม่เข็ดหลาบและศาลไม่ให้ประกันถึง 15 คดี รุ้ง 8 คดี ไม้พานุพงศ์ 6 คดี มันเยอะและมันชัดเจนว่าไม่เข็ดหลาบ ศาลเจรจาพูดให้ยินยอมก็ไม่ยอม ในฐานะนักสู้มันดูน่าภาคภูมิใจ หมอลำแบงค์เมื่อยอมศาลก็ให้ประกันตัว ก็เห็นชัดว่าเมื่อยอมตามหลักเกณฑ์ของศาลซึ่งเป็นหลักเกณฑ์ปกติในกระบวนการยุติธรรมของที่ไหน ประเทศไหนก็เป็นแบบนี้ นั่นคือทางเลือกแรก ไม่อดอาหารไปจนตาย ก็ต้องติดคุกไปจนตาย ทางเลือกที่3ก็คือได้รับการประกันตัวเพราะยอมตามเงื่อนไขของศาลแล้วก็หนีออกต่างประเทศ เหมือนกับที่ทัดเทพหรือฟอร์ดได้หนีไปเมื่อวันที่1 เมษายนที่ผ่านมา อย่าไปคิดคาดหวังแบบอาหรับสปริงที่นี่ประเทศไทย และเป้าที่คุณกำลังมุ่งโจมตีอยู่คือสถาบันพระมหากษัตริย์ มันจะมีประชาชนอีกฝั่งอีกฝ่ายหนึ่งออกมาต่อสู้ต่อต้านแน่นอน และสิ่งที่เราจะได้เห็นก็คือสงครามกลางเมือง สิ่งที่เราได้เห็นคือการหลั่งเลือดของคนไทยด้วยกันเอง และสุดท้ายจะเป็นยังไงก็ต้องจบด้วยการรัฐประหารของทหาร จุดจบที่สุดมันจะเป็นไปได้คือสงครามกลางเมือง ถึงเตือนรัฐบาลว่าจะต้องใส่ใจเรื่องนี้ เพราะยังไงม็อบสามกีบก็ไม่ชนะอยู่แล้ว สิ่งที่เราต้องใส่ใจก็คือเรื่องของสงครามกลางเมือง เรื่องของความรุนแรง เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐจะต้องทำอย่างเต็มที่คือ ต้องเอาข้อมูลข่าวสารที่เป็นข้อเท็จจริงมาบดขยี้แกนนำสามกีบทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้เห็นว่าข้อเท็จจริงความจริงมันคืออะไร วันนี้รัฐฝ่ายความมั่นคงมีแต่ตั้งรับในทางยุทธศาสตร์ไม่รู้จะกลัวอะไรยิ่งมาถึงตอนนี้สถานการณ์โควิดมันไม่ใช่เหมือนปีที่แล้วที่รัฐบาลแก้ไขปัญหาได้แล้วภาพลักษณ์ดูฉลุย ตอนนี้มีจุดอ่อนเยอะแยะและไม่รู้ว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะบีบรัดขึ้นอีกเท่าไหร่แม้ภาพรวมทางด้านเศรษฐกิจยังพอไปได้และพี่น้องเกษตรกรส่วนใหญ่อยู่ในสถานะที่ค่อนข้างจะดีจากราคาสินค้าเกษตรซึ่งกำลังเป็นที่ต้องการของตลาดโลกดีขึ้นแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจะทำให้ความพึงพอใจของรัฐบาลอยู่ในจุดที่ดีแบบเดิมมันเจอหลายปัญหารัฐบาลเหมือนกับตั้งหลักไม่ถูกต้องต้องจัดการประสานทำงานในการแจกแจงข้อมูลตอบโต้รุกรบโดยข้อมูลข้อเท็จจริงให้เห็นว่าสิ่งที่เด็กเหล่านี้ทำเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง ถ้าไม่เข้าใจจะได้กลับไปทบทวนกับผู้ที่ต่อสู้ในยุคปี 2557 ซึ่งในขณะนั้นขบวนการศึกษายิ่งใหญ่กว่าม็อบสามกีบในปัจจุบันเยอะไปค้นหาตำรับตำรามาตั้งหลักให้ถูกต้องว่าการต่อสู้ในสถานการณ์ของสงครามทางการเมืองมันเป็นยังไงย้ำว่าสิ่งที่ม็อบสามกีบกำลังทำคือสงครามทางการเมืองและมีโอกาสจะเกิดสงครามกลางเมือง